คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องโดราเอมอนเดอะมูฟวี่ตอนบันทึกการสร้างโลกของโนบิตะตะตะครับ <laughs> สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอต้องขอขอบคุณพรหมนาซีนีเพล็กซ์หนึ่งในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอมาทำคลิปอย่างสะดวกสบาย ตอนนี้พี่โออยู่ในโซน VIP ของหน้าโรงภาพยนตร์ GLS นะครับโรงภาพยนตร์ที่ 1 ตรงนี้เป็นโซน GIP มีที่นั่งสะดวกสบายมีขนมนี่น้องๆเขาเสิร์ฟขนมให้พี่โอเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงภาพยนตร์ 4DX เดิมนะครับปัจจุบันก็เป็นโรงที่นั่งสะดวกสบาย แล้วก็เยื้องๆกับโรงที่เป็นโรง Kids Cinema โรงเด็ก และเรื่องโดราเอมอนเดอะมูฟวี่ตอนนี้ก็กำลังฉายอยู่ในโรงเด็ก Kids Cinema ด้วยนะครับพี่โออาจจะมีการติดตัดต่อเล็กน้อยเนื่องจากเรื่องนี้พี่โอไม่มีโปสเตอร์มาโชว์ไม่มีโปสเตอร์อยู่ข้างหลังก็มีแต่ตั๋วนี่แหละแต่โปสเตอร์ก็น่าเหมือนตั๋วนี่แหละนะครับเรื่องนี้ที่จริงแล้วเป็นหนังเก่าตั้งแต่ปี 2538 เขาว่ากันว่าสมัยนั้นยังไม่มีการพากย์เสียงภาษาไทยเลยด้วยซ้ำแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ได้ฉายโรงภาพยนตร์ในเมืองไทยพี่โอจำได้ว่าโดราเอมอนฉายโรงในเมืองไทยเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับไม่เกิน 20 ปี อันนี้ความทรงจำนะแต่ความเป็นจริงยังไงก็ไม่รู้แต่ว่ามันอยู่ในสังกัดของ Dex Club อาจจะเคยฉายแล้วก็ได้แต่เขาบอกว่าเพิ่งจะจ้างนักพากย์มาพากย์เสียงเวอร์ชั่นภาษาไทยปีนี้นี่เองหลังจากที่ครบรอบ 30 ปีแล้วก็นี่เป็นหนึ่งในภาพยนตร์เทศกาลอนิเมะประจำปีนี้นะครับซึ่งน่าจะจัดต้นเดือนมีนาหรือประมาณเดือนกุมภาพันธ์พี่โอจำไม่ได้แล้วล่ะว่าแต่ว่าเรื่องที่เอามาฉายในเทศกาลอนิเมะนี้มีทั้งหมด 6 เรื่องคือเป็นกันดั้ม2 เรื่องกันดั้มซีดฟรีดอมกับกันดั้มจีควักส์นะครับแล้วก็ ผ่าพิภพไททันตอน การจู่โจมครั้งสุดท้ายแล้วก็มีโดราเอมอนนี้แล้วก็มี Pretty Cure Wonderful Pretty Cure แล้วอีกเรื่องนึงดูเหมือนจะไม่ได้ฉายรอบปกติพี่โอจำอันอีกอันหนึ่งไม่ได้เพราะว่า5เรื่องนี้พี่โอดูในรอบปกติ4เรื่อง มี3เรื่องผ่าพิภพไททันกันดั้มกับเรื่องนี้3เรื่องพี่โอดูทั้งรอบพิเศษแล้วก็ทั้งรอบปกติอันนี้เดี๋ยวพอพี่โอพูดเสร็จพี่โอจะไปดูรอบปกติด้วยเพราะว่าในรอบพิเศษนั้นก็ฉายตรงเวลามากครับบอกว่าทุ่มหนึ่งเป๊ะเปิดเพลงสรรเสริญแล้วหนังเข้าเลยพี่โอกำลังกินข้าวอยู่นึกว่าจะมีโฆษณาสัก20นาทีก็เลยไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะไปดูหัวเพิ่มเติมแต่ว่าเราก็เดาได้แล้วก็อีกอย่างนึงมันเป็นหนังที่เราเคยดูมาแล้วครับคุณผู้ชมอาจจะสังเกตได้บางทีถ้าเห็นตัวอย่างเห็นอะไรว่าทำไมลายเส้นมันดูเก่าๆภาพมันดูทึมๆมันดูเหมือนเป็นของเก่าไม่เหมือนของใหม่ที่วิจิตรพิสดารภาพสวยคมชัดตาแตกแล้วก็เนื้อเรื่องทันสมัยแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องความผูกพันมิตรภาพที่ดูจะเป็นคำสอนอาจจะบางคนอาจจะเรียกว่าโบราณแต่ว่าสำหรับพี่โอดูซ้ำแล้วซ้ำอีกในปีนี้พี่โอเรียกว่ามันเป็นความอมตะนะครับมันเป็นเรื่องที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยการสร้างโลกของโนบิตะโนบิตะสร้างโลกขึ้นมาเสมือนจริงโลกที่สร้างขึ้นจากของวิเศษของโดราเอมอนเนี่ยมันมีความเสมือนจริงคือ มันมีวิวัฒนาการของโลกของจักรวาลและมีวิวัฒนาการของอารยธรรมและมันเป็นสิ่งที่เห็นได้ในปัจจุบันว่าโลกเหล่านี้มีบางสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตรงตามสัจธรรมของทุกศาสนาไม่ใช่เฉพาะศาสนาพุทธนะครับที่ไหนที่ไหนก็สอนว่ามีเกิดมีดับทั้งนั้นแหละก็ มีล่มสลายมีการมีเมื่อมีคนเยอะก็มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันมีสงครามมี สิ่งที่เรียกว่าเราประสบพบเห็นในโลกจริงนี้ค่อนข้างเยอะก็อย่างที่พี่โอทำคลิปสั้นไปนะครับพี่โอว่าเรื่องนี้มันแตกต่างจากโดราเอมอนที่เราดูในตอนปัจจุบันค่อนข้างมาก และสมาชิกที่มามีบทบาทคือน้องๆลืมพูดไปว่าเขาแจกมีของแจกด้วยนะ ครับมีน้องๆลงคิดซีนีมานะครับ แจกสติกเกอร์โดราเอมอนแล้วก็ผองเพื่อนนี่แหละที่พี่โอจะพูดว่ามันแตกต่างก็คือ <laughs> พี่โอเอาเขามาเยอะหน่อยซึ่งเอามาแจกน้องๆด้วยนะครับ เนื่องจากว่า เรื่อง ปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าโดราเอมอนไปไหนมาไหนก็จะไปกับเพื่อนเป็นแพ็คทั้งชิซุกะไจแอนซูเนโอะนะครับแล้วก็รวมกันเป็น5คนรวมโดราเอมอนด้วยแต่ในเรื่องนี้ต่างคนต่างก็จะแยกไปทำภารกิจแตกต่างกันไจแอนกับซูเนโอะก็อยู่ที่หนึ่งโดราเอมอนกับชิซุกะก็ไปที่หนึ่งโนบิตะก็ไปที่หนึ่งและโนบิตะจะมีลักษณะที่ แปลกไปคือเรื่องนี้จะเป็นพระเอกยิ่งกว่าทุกเรื่องมีการตัดสินใจมีการ พัฒนาการ coming of age มีความเป็นผู้เป็นคนมีวุฒิภาวะมีอะไรที่ดีกว่าโดราเอมอนที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับสิ่งที่อาจจะไม่สบอารมณ์คุณผู้ชมมีอยู่อย่างเดียวก็คืออาจจะเป็นลายเส้นที่ดูเก่าเนื้อเรื่องที่ดูเชยเท่านั้นเองนะครับแต่พี่โอว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอมตะนะคือเอามาดูในยุคนี้พี่โอยังไม่รู้สึกว่ามันเชยพี่โอยังรู้สึกว่ามันเป็นคำสอนที่ดีว่าโลกเรามันก็เป็นเช่นนี้เองนะครับมัน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่อารยธรรมกี่รุ่นกี่รุ่นมันก็ต้องมีเรื่องราวมีเนื้อหาแบบนี้เสมอไม่ว่าต่อให้โลกแตกดับเกิดอารยธรรมใหม่ มันก็จะมีลักษณะแบบนี้เสมอ เมื่อมีอะไรมากเกินไปเมื่อมีการแย่งทรัพยากรกันมากเกินไปเมื่อมีผู้คนมากเกินไปมันก็จะมีปัญหาเสมอครับก็เป็น เรื่องที่อยากให้คุณผู้ชมมาทบทวนที่จริงเรื่องนี้ความยาวไม่มากเลยแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองเสียงภาคไทยมีเวอร์ชั่นทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาคไทยนะครับภาคไทยเป็นชุดเดียวกับโดราเอมอนในปัจจุบันยกเว้นน้าต่อยไม่ได้มาภาคเนื่องจากว่าทางทีมงาน Dex ก็บอกว่าตอนที่ติดต่อน้าต่อยและต่อยไม่สบายเจ็บคอนะครับแล้วก็อาจจะ คิดว่าต้องพักผ่อนก็เลยให้พี่อ๋อมาแทน ก็คุณผู้ชมที่รู้จักนักพากย์หรือพากย์ไทยก็อาจจะรู้จักดีแล้วว่าใครเป็นใครแต่ว่าไม่เสียหาย เพราะว่าบทของไจแอนท์ซูนิโอจะบอกว่าแม้แต่ชิซุกะด้วยซ้ำ ก็ไม่เยอะในเรื่องนี้ ทุกทีมันจะเยอะพอๆกับโนบิตะ แต่เรื่องนี้ไจแอนท์ซูนิโอชิซุกะแยกไปคนละทิศละทาง แล้วเลยทำให้มีบทโดยเฉพาะถ้าแยกหนึ่งก็เหลือ1ใน3บทของไจแอนท์ก็ค่อนข้างน้อย แล้วพี่อ๋อที่มาแทนน้าต่อยในเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรพากย์ดีใช้ได้ เราไม่ได้รู้สึกถึงความผิดแผกแค่รู้สึกว่าเสียงของไจแอนท์ไม่เหมือนเดิมเท่านั้นเองนะครับนักพากย์ก็ต้องมีการเปลี่ยนไปตามกาลเวลาตอนโคนันก็มีดราม่าแล้วในที่สุดก็ยอมรับได้ ก็ บางทีดาราที่แสดงหนังคนละค่ายพากย์ไทยเป็นคนละคน เราก็ยังรับได้เลยไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับถ้าเราดูเวอร์ชันพากย์ไทย แล้วถ้าเราอาจจะตกใจกับเวอร์ชันพากย์ไทยว่าเสียงแปลกไปลองไปฟังเวอร์ชันญี่ปุ่นอาจจะแปลกใจกว่านี้ก็ได้เพราะว่าเสียงโดราเอมอนนี่จะเป็นคนละแบบคนละสไตล์กับที่เราคุ้นเคยจากพากย์ไทยเลยก็ได้ครับ ก็ คะแนนพี่โอให้เท่าไหร่ดีพี่โอก็ ผ่านไป30ปีแล้วนะเรื่องราวก็ยังไม่เชยแต่ว่าสั้นไปนิดภาพอาจจะมืดมัวไปหน่อย ให้โดราเอมอนฉบับนี้ที่7เต็ม10นะครับถือว่าสนุกใช้ได้เลยก็ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โดยเฉพาะสาขาพรหมนาซีนีเพล็กซ์ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอมาทำคลิปคุยอย่างสะดวกสบายตรงนี้นะครับเขาก็มีการเสิร์ฟในตรงนี้เป็นโซนที่นั่ง VIP นะลูกค้าที่มาชมในระบบ VIP ไม่ว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกนี่พี่โอโฆษณาให้เขาเลยนะครับสมัครสมาชิกจะมี2รูปแบบก็คือ 10,000 บาทกับ 6,500 บาทรายละเอียดก็ตามนี้ <laughs> คุณผู้ชมอ่านเอาพี่โอจำได้ไม่หมดนี่คนที่มาใน ที่ VIP นี้ถ้าไม่เป็นสมาชิกนะครับมาทดลองใช้ได้เลยช่วงเดือนเมษายนนี้วันจันทร์อังคารพุธ3วันนี้นะครับ3วันธรรมดานี้ มีโปรโมชั่น1แถม1 700 บาทดูได้2ที่เลยปกติที่ละ700นะครับก็ถ้าใช้บัตรสมาชิกเนี่ยก็มาในวันเสาร์อาทิตย์แหละก็จะได้ถูกลงแต่ถ้ามาในวันปกติก็ใช้โปร700 1แถม1ก็คือปกติที่นั่งละ700มา2ที่700ก็ถ้าตกที่นั่งละ350ในวันจันทร์อังคารพุธและจะได้รับนี่น้ำผลไม้ ขนมอบแห้งครับ มะกะรอง น้ำดื่ม ครับ ผ้าเย็น กระดาษเย็นทิชชู่เปียก แล้วก็ จะมีรายการขนมให้เลือกไปไหนแล้วมันดับไปแล้ว แล้วก็ มี คุณผู้ชมสามารถ สแกน QR code เพื่อเรียกน้องพนักงานมา ให้บริการได้เลยนะครับขอบคุณพรหมนาซีเนเพล็กซ์ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยวันนี้ก็ขอบคุณทาง Japan Anime Movie ด้วยที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอมาชม โดราเอมอน ในรอบสื่อมวลชน แล้วก็พรหมนาเตียนนี้ดูที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับ แล้วก็พรหมนาสำหรับรอบปกตินี้ มีสิ่งที่พี่โอจะต้องโฆษณาเพิ่มเติมตอนท้ายคลิปนี้ เพราะตอนนี้พี่โอ YouTube เขาให้พี่โอช่วยขายของได้แล้วนะครับ แล้วก็พี่โอพกของที่จะเอามาแนะนำคุณผู้ชมติดตัวด้วย นั่นก็คือนี่คอลลาเจนชาเม่ครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ กินแล้วเขาบอกว่ากินติดต่อกันเป็นประจำแล้ว ผิวพรรณจะสวยงามมีน้ำมีนวลและเป็นชนิดของอาหารเสริมเขาห้ามพูดเกินความเป็นจริงนะครับพี่โอก็ ไม่รู้หรอกก็พูดได้แค่นี้ละกันครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยพบกันใหม่ในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บันทึกการสร้างโลกของโนบิตะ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 